สวัสดีครับ มาครับ น้ำพริกกะปิกับข้าวเหนียว ผักบุ้งจีน แล้วก็มีนี่ บ้านผมเรียกถั่วรื่น ทุกคนเรียกอะไรครับ กระเจี๊ยบนะครับภาคกลางเรียกกระเจี๊ยบ แคบหมู ขาวขาวกรอบกรอบ ยอดมะกอก ข้าวเหนียว แล้วก็มีนี่ ส้มผักเสี้ยน แซ่บอร่อย มาครับ แซ่บๆด้วยกันนะครับ กับข้าวยามเที่ยง กับข้าวยามเที่ยงครับข้าวเหนียว น้ำพริกกะปิตำเองนะครับ น้ำพริกกะปิตำเอง พริกกระเทียมโขลกละเอียด แล้วก็มะเขือพวง ใส่กะปิ ใส่น้ำตาลมะนาว ผงนัวนะครับ แซ่บๆ ใครหิวครับ มาทานด้วยกันนะครับ น้ำพริกกะปิ ส้มผักเสี้ยน ผักบุ้งจีนลวก กระเจี๊ยบ แล้วก็แคบหมู แซ่บนัว ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ